สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนาทิพย์ธานี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดหินดาด อำเภอราชสาร จังหวัดฉะเชิงเทรา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศศิมา พิพิลมชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 พวกเราเป็นมัคคุเทศก์น้อย โรงเรียนวัดหินดาด
เราสองคนจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมสถานที่ในตำบลดงน้อย ซึ่งสถานที่ในตำบลดงน้อยมีอะไรบ้างครับอ้ำ
ถ้ำนาง12สระน้ำโบราณแล้วก็ตลาดกลางเปย
ตามพวกเรามาได้เลยนะคะ
ตามพวกเรามาได้เลยค่ะ
พวกเราอยู่ที่ถ้ำนาง12 ซึ่งถ้ำนาง12 ตั้งอยู่ที่หมู่ 14 ตำบลดงน้อย อำเภอราชสาร จังหวัดฉะเชิงเทรา
ใครอยากรู้ว่าถ้ำนาง12มีอะไรตามพวกเรามาได้เลยนะคะ
ถ้ำนาง12 เป็นโบราณสถานที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน อยู่ห่างจากพื้นที่วัดหินดาดไม่ไกลนัก มีโพรงศิลาแลงบ่อหนึ่งลึกลงไปในดิน ภายในบ่อเป็นวงกว้างและลึก ชาวบ้านเรียกว่าบ่อนาง12 หรือถ้ำนาง12 จากเรื่องที่เล่าสืบต่อๆกันมา ตามตำนานเชื่อว่าเป็นถ้ำนางยักษ์ ชื่อสนธมานได้เอานาง12มาขังไว้ในที่แห่งนี้ จากการบอกเล่า เมื่อก่อนบ่อน้ำแห่งนี้กว้างกว่าที่เห็น และคนโบราณเชื่อว่าบ่อดังกล่าวสามารถเดินทะลุไปที่ลานพระรถชนไก่ได้
โบราณ มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอะไรนะอ้ำสระน้ำมาโดดา ถ้าใครอยากรู้ที่ไปที่มาของสระน้ำตามพวกเรามาได้เลยนะคะ
มาเลย
สระน้ำโบราณเป็นสระน้ำที่อยู่ถัดออกไปจากถ้ำนาง12 เป็นศิลาแลงสี่เหลี่ยม เล่ากันว่าในอดีตมีผู้ขุดทรัพย์ตามลายแทง เอาสายสิญจน์มาวางวงล้อมรอบสระและทำการขุดหาสมบัติ พองัดหินสี่เหลี่ยมขนาดกว้างยาวราว2 ฟุตขึ้นมาก็เกิดเสียงคลื่นดังสนั่นไปทั่วหมู่บ้าน พอสิ้นเสียงพวกขุดหาสมบัติก็เห็นทองเหลืองอร่าม ชาวบ้านเล่าว่า เมื่อประมาณปี พ.ศ. 2453 ได้มีการนำน้ำจากสระหินดาษหรือสระน้ำโบราณแห่งนี้ไปเป็นส่วนหนึ่งของการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ชาวบ้านถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งจะมีน้ำขังตลอดปีไม่เคยแห้ง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดกลางเปรยนะครับ ตลาดกลางเปรยคืออะไร ตลาดกลางเปรยคือตลาดอยู่ในบริเวณโคกโพธิสัตว์ พื้นที่ตำบลดงน้อยอำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ สภาวัฒนธรรมอำเภอราชสารก็ได้ร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและส่วนราชการนะครับ ได้จัดถนนสายวัฒนธรรมขึ้นมานะครับ และในงานก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของพี่น้องชาวอำเภอราชสารกับพี่น้องชาวอำเภอพนัสนิคมนะครับ มีศิลปะการแสดงมากมายในวันที่ 28 29 พฤศจิกายนนี้นะครับ ในงานนะครับก็จะมีพิธีบวชป่าวันนี้ลูกหลานชาวอำเภอราชสารก็ทำพิธีบวชป่านะครับ ให้เด็กๆได้ รำลึกถึงบุญคุณของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะป่าไม้ ซึ่งวันนี้ลดน้อยลงไปทุกทีนะครับ พวกเขาเหล่านี้นะครับจะรับไม้ต่อจากพวกผมในการที่จะดูแลผืนป่าในเขต อำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็ในงานนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมการแสดงต่างๆนะครับ มีนิทรรศการต่างๆ มากมายในวันที่ 28-29 พฤศจิกายนนี้นะครับ ขอเชิญมาเที่ยวงาน ถนนสายวัฒนธรรมอำเภอราชสารและชมชิมช็อปที่ตลาดกลางเปยครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราถึงตลาดกันแล้วนะคะ เที่ยวชุมชนเริงวิถี
ถนนสายวัฒนธรรม
นำสู่ความพอเพียง ตลาดกลางเป้ย
ขอเชิญทุกคนมาเที่ยวตำบลดงน้อย อำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทรากันด้วยนะคะ
ในตำบลดงน้อยมีที่เที่ยวมากมายหลายอย่าง เช่น ลานพนตเมรี ถ้ำนาง12 ตลาดกลางเปยค่ะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ